หลากหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งได้ที่ Facebook แล้วก็ ไอ จี ร้านถั่วทอดแม่บุญมาสุโขทัยค่ะไปสั่งจากร้านทิวา
ช่วยขายวันนี้นะคะจะมาแนะนำขนมเค้กเยอะๆนะคะ
Homemade Desserts ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเค้กมะพร้าวน้ำหอมเลยนะคะ ที่เขาใช้ครีมสดนะคะ แล้วก็เนยสดในการทำค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเค้กส้ม เป็นเค้กแมนดารินนะคะ ความกิ๊บเก๋ก็คือแบบว่าใส่ชื่อได้ด้วยนะแบบนี้ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะคะ เขามีนี่ ทุกคนเห็นไหมด้านในจะมีแบบประดับตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วคือดอกไม้เขากินได้ด้วยนะ น่ารักกิ๊บเก๋มากๆเลย ก็สามารถสั่งไปทานเล่นๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะสั่งไปเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคนที่คุณรักก็ได้ ยังไงฝากด้วยนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้เลยค่ะที่ ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะที่ว่า Homemade Desserts ค่ะ
วันนี้นะคะอยู่กับร้านบี Butter ค่ะ
และขนมเปี๊ยะไส้แน่นค่ะ นี่นี่ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะของเขานะคะ มีทั้งหมดสี่ไส้ให้เลือก โอ้โห คือเขาบอกว่าเขาอะใช้ไข่แดงอะเต็มใบเลยนะคะ แล้วก็ไส้เนี่ยแน่นๆเลยแป้งก็แบบว่าหอมหนึบนะคะ แล้วเขาก็มีมินิเปี๊ยะด้วย ซึ่งจะเป็นไส้คนละแบบกันนะคะ มีไส้ช็อกโกแลตแล้วก็ไส้ชาไทยด้วย ส่วนใครที่อยากจะมอบเป็นของขวัญให้กับคนรักนะคะ เขาสามารถทำเป็นกล่องเป็นเซตแบบนี้ได้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งได้ที่ ไอ จี b butter underscore order นะคะ หรือว่า Facebook บ้านเนยหอม B Butter ค่ะ
ค่ะเบลกำลังใส่ชุดของร้านพิมพีกิก underscore closet ค่ะ ค่ะเบลล่าช่วยขายค่ะ เบลกำลังใส่ชุดจากร้าน Girlky Shop ค่ะ
สวัสดีค่ะเบลล่าช่วย เบลล่าช่วยขายนะคะ อยู่กับร้านปุ๋ยมูลไส้เดือนบ้านหลานคุณหมอค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มีข้อดีมากๆเลยนะคะ ในการปลูกต้นไม้ค่ะ เพราะว่าเขาจุความชื้นสูงค่ะ ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะคะ แถมมีธาตุอาหารสูงด้วยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะดูแลต้นไม้ของคุณก็ไปที่ ไอ จี บ้านหลานคุณหมอหรือว่า Facebook ปุ๋ยมูลไส้เดือนบ้านหลานคุณหมอได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เบลล่าช่วยขายค่ะ เบลกำลังใส่ชุดของร้าน House of You Official ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เบลล่าช่วยขายวันนี้อยู่กับทุเรียนสวนพ่อค่ะ คุณพาคุณเจ้าทุเรียนลูกใหญ่มากค่ะ ส่งตรงมาจากท่าแซะชุมพรนะคะ อันนี้คือเขาแบบว่าปลูกเองแล้วก็ส่งไปได้ทั่วประเทศเลยนะคะ เป็นทุเรียนคัดเกรดค่ะ มาตรฐานส่งออกเลยนะคะ ก็เป็นทุเรียนลูกใหญ่ๆแบบนี้ หรือว่าใครที่อยากได้ snack ก็มีนี่ค่ะ ทุเรียนทอดนะคะ มาในสองแพ็กเกจแบบนี้ก็จะเป็นแบบถุงซิปล็อกและนี่เป็นทุเรียนทอดแบบเต็มกระปุกแบบนี้เลยนะคะ สามารถสั่งได้ที่ Facebook สวนพ่อค่ะ หรือว่า ไอ จี พาผ้าเอสการ์เด้นนะคะเบลล่าช่วยขายวันนี้นะคะ
ดีค่ะ
ก็อยู่กับร้านส้มหมูห่อใบตอง by แม่แตนครัวยายเสริมค่ะ นี่นะคะ อยู่ตรงหน้าเบลก็จะเป็นอย่างนี้ เขาห่อใบตองมาแต่ว่าเขาห่อพลาสติกอีกทีหนึ่งนะ ฉะนั้นก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหม็นอะไรอย่างนี้เลย สูตรส้มหมูอันนี้นะคะ ก็เป็นสูตรโบราณเก่าแก่ค่ะ ทางร้านนะคะเขาทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ ขนาดหมูนะเขายังสับเองไม่ใช่เครื่องบดคุณ แล้วอันนี้นะคะอยู่ได้นานมากก็คืออยู่นอกตู้เย็นได้หนึ่งสัปดาห์นะคะ ถ้าเอาไว้ในตู้เย็นก็ได้หนึ่งเดือนไปเลยค่ะ ส้มหมูนะคะ เอาไปทำได้หลายเมนูมาก ไม่ว่าจะเป็นทอดย่างนะคะ หรือว่าจะเอาไปใส่ไข่ก็ได้ทุกคน ยังไงก็ไปสั่งกันเยอะๆนะคะที่ ไอ จี ค่ะ ครัว underscore ยายเสริมนะคะ
Yeah, yeah, la, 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 la. Yeah, ooh, yeah. Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold tripping, maybe I'm sick of being teased. I just wanna be loved, yeah. Don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to me, no, no, don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, no. She moves like a dancing queen, she's attending for wings, and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. You're the best is best, but my love still doesn't go away. Hey, hey. Don't lie to me.